ก่อนจะไปดูอุทกภัยต่อเนี่ยขออนุญาตมาดูเรื่องนี้เถอะ call center เลวร้ายจริงๆมาอีกแล้ว นักศึกษาชายชั้นปีหนึ่งมหาลัยแห่งหนึ่งที่สกลนคร ถูกแก๊ง call center หลอก แล้วร่วมอ่าเหมือนกับถูกหลอกให้ทำอุบายเรียกค่าไถ่จากผู้ปกครองอ่ะมันเกิดอีกแล้ว
ค่ะ ใช่
แต่คราวนี้ต้องมีการสังเกตว่าเอ๊ะ หรือสร้างสถานการณ์เองไหม
ค่ะ
ตำรวจตรวจสอบแล้วไม่ได้สร้างสถานการณ์
ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกจริงๆค่ะ คือออกอุบายให้น้องเนี่ยหลอกเงินผู้ปกครองให้โอนเงินมา สามแสน โดยมันบอกให้น้องเนี่ยไปเก็บตัวที่ห้องพักในโรงแรมแห่งหนึ่ง เมื่อวันที่
อืม
ยี่สิบ สิงหาที่ผ่านมา
แล้ว
แล้วให้น้องเนี่ยจับตัวเองมัดเอาไว้เพื่อสร้างภาพว่าถูกจับตัว
พอพ่อแม่เห็นก็ต้องตกใจสิก็เข้าแจ้งความกับตำรวจปรากฏตำรวจตรวจสอบข้อมูลวงจรปิด น้องปั่นจักรยานออกจากหอพักในมหาลัย แล้วทราบว่าไปพักในโรงแรมเพียงคนเดียวก็เข้าไปช่วย ก่อนเอาตัวมาที่ตำรวจภูธรสกลนครมาพบผู้ปกครอง พอมาเจอกันเนี่ย
โผเข้ากอดกันด้วยความดีใจนะคะ
อ่าทั้งนี้ทั้งนั้น เมื่อวานนี้ผู้ปกครองก็พาลูกเข้ามาให้ปากคำอย่างเป็นทางการ แล้วนักข่าวของเรา ได้คลิปเสียงของพ่อน้อง ได้คุยกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ลักษณะว่ามันข่มขู่แลกให้ส่งเงินมาเพื่อจะปล่อยตัวลูกชายไม่อย่างนั้นจะทำร้าย ฝั่งวิชาชีพเนี่ยถามว่ายังไง
อยากได้ลูกอึงคืนไหม เมื่อไหร่จะโอนเงินมา ไม่อย่างนั้นน่ะเดี๋ยวจะเอาอวัยวะตัดส่งขึ้นเรือไปขายคนจีนเขารอซื้ออยู่นะ
เสียงในสายเนี่ยพ่อพยายามจะอ้อนวอนแต่ปลายสายบอกโอนเงินเท่านั้นเท่านี้
มึงเอาตัวมึงคืนไหมลูกมึงอะ ลูกคืนไหม
เอาเอาเอาพี่ พี่
เอาแล้วเมื่อไหร่มึงจะโอนมาถ้าไม่โอนส่งไปขายอวัยวะที่มาเลยนี้แล้วนะ จะส่งขึ้นเรือไปเลยนะคนจีนรอซื้อกูอยู่นะ
พี่ครับผมต้องเห็นผมต้องเห็นตัวลูกชายผมก่อนพี่ว่าเขาอะปลอดภัยอยู่หรือเปล่าผมเห็นปุ๊บผมโอนให้พี่ทันทีเลยครับ พี่นัดเวลากับผมได้เลยครับแล้วเดี๋ยวผมจะรีบไปพี่พี่นัดเวลาผมมาเลยครับพี่
ลูกมึงอยู่กับกูไม่มีสิทธิ์มาต่อรองกับกูมึงถามลูกมึงดูตอนนี้ว่าลูกมึงอยู่กับกูเดี๋ยวกูทำ ไม่ ไม่ต้องพูดเงียบก่อนโอนมาเลยมึงโอนมาเลยไม่เดี๋ยวเราพูดโอนเข้ามาเลยกูจะปล่อยขึ้นเรือจากฝั่งลาวนครพนมมึงโอนนะไม่โอนกูไม่นัด
นี่ท่านผู้ชม อาจท่านผู้ชมว่าเสียงวิชาชีพ call center เนี่ยถูกบังคับไหม อ่าถูกบังคับจำใจต้องทำไหม อ่าเดี๋ยวตำรวจรอดูว่าจะขยายผลไปจับได้ขนาดไหน